โอเคครับร้านที่7ร้านที่7ของวันเหลือร้านที่8ร้านที่9เหลืออีก2ร้าน ร้านที่7ของวัน ร้านผู้ใหญ่ฮะ ผู้ใหญ่
ปลาอะไร
สวัสดีครับ
มีแต่ รถแล้วก็หยดคอ เดี๋ยวปั่นไปแล้วนะ
ผู้ใหญ่ต้นนะผู้ใหญ่ต้น เจ๊ปู
เหลือนั้นชิ้นหนึ่งเปลี่ยนชิ้นนะ
ครับผมครับ หนึ่งอันหนึ่งอัน
วันนี้ก็ได้ ว่าเดี๋ยวมันไอ้นี่
อ๋อได้ เออ
ใส่นี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาออกเรียงไหมเอาเรียงก็ได้นะหรือว่าแบบนี้
ไม่เป็นไรครับใส่ในกล่องไปเลยก็ได้
โอเค
ป้าจะเอาเฉพาะธงฟ้าอย่างเดียวไหมล่ะ แล้วก็ ไอ้ของเข้าเมื่อวานเนี้ยป้าไปไว้ซื้อของไหว้ ตรุษจีน ร้าน นอกอะก็คือที่ ใช่เพราะแต่ป้าต้องไปดูร้านที่เขาคนละครึ่งนะแล้วคนละครึ่งอ่ะเดี๋ยวสแกนจากโทรศัพท์แต่ป้าต้องเอาบัตรไป ต้องเอาบัตรเนี้ยไป ก็คือจ่ายแค่นี้อย่างเดียวพอเอา จ่ายแค่ที่ประกันให้ว่ามี
1 2 3 4 5 ผมเขียนตามที่อยู่
แต่ถ้าเกิดไอ้เราชนะ ไว้จ่ายตรุษจีนได้
2
เพราะว่าเงินมันจะเข้าทุกวัน
22 22
ศุกร์ ก็เดือนนี้ก็4 สัปดาห์
เยอะฮะ
4 ครั้งทุกวันศุกร์อ่ะ
ร้านผู้ใหญ่
ก็
มีหลายอย่างให้เลือก
เมื่อวานนี้วันแรกใช่ไหมวันที่5อาทิตย์หน้าก็วันที่12
ของครบ
แล้วก็19 26มันได้มันสะสมมาได้ถึงเดือนพฤษภา
เดือนละ600
ร้านใหญ่ดี
กว่าแล้ว
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน ของลุงยูน่าจะได้675เพราะของเขา
แล้วไอ้ประจำเดือนนั่น
ได้ 800
ได้ เท่าไหร่
ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดูให้
220บวก200 400 420
เพราะอย่างน้อย600ก็ยังได้ส่งไก่อะไรอย่างเงี้ย
บ้านยังมีหลายคน
ใช่
เรื่องครอบครัวใหญ่อะได้
ยัง คนแก่ที่บ้านก็ไม่รู้จะซื้อรูดอะไรโอ้โห7-8 พันให้เงินสดเขาเออได้ใช้นู่นใช้นี่
ครับ
ถึงไม่ให้เงินสด
ไม่ให้เงินสดไง
จำกัดด้วย
จำกัดโอ้โหแล้วไปรูดร้านค้าอย่างเดียวเลย คนแก่คนเฒ่าผมก็ไปรูดให้ที่บ้านสองสามคน
กินในท้องป่องนึง
เพราะว่า เขาออกไปไม่ได้ฮะออกไปรูดไม่ได้ไม่เป็น
ป้าหยิบเอาอะไรมั่งอ่ะ800ได้8ป้าไปจ่าย ที่ไฟฟ้านะไปดูร้านที่เขารับ คนละครึ่งอยู่อ่ะป้าก็เอาบัตรเนี่ยไปเลย แล้วเดี๋ยวก็จะ
ของผม420ครับผู้ใหญ่
เดี๋ยวดีครับ
420ครับ420เอ็มหนึ่งขวด โอ้ยเปีย420ครับผม ลงขนมลงขนม
พี่เดี๋ยวก่อนนะ
ท่านผู้ใหญ่ต้น เขามีงานอะไรให้รถเต็มเลย
อ๋องานวันเกิด
โอ
เสียอ้้อครับ
โอ้
ไม่รู้ว่าจัดอะไรนะปีเนี้ย ทุกปีก็มีแจกอะไรต่ออะไรอีก
โอ้
ชาวบ้านทำกันนี้
เนาะผมมีตังก็ใหญ่หน่อย
แจกข้าวสารแจกก็ทำบุญ
โอ้ใช่ฮะ
ทำบุญ
โอเค
พอดีปีนี้โควิดก็เลยเบาๆ
เนาะ
ย่อย
โอ้โควิดโหนี่ญาติพี่น้องนะฮะเต็มเลย โอเคเรียบร้อยครับ ร้านที่7แล้วมั้ง อีก2 ล้านครับ อีก2 ล้าน ร้าน เหมือนเดิมครับสเปรย์ทั้งวันครับ จับตังก็ฉีดทั้งวัน